สวัสดีท่านสาธุชนผู้ที่สนใจในการสดับตับฟังพระธรรมเทศนาและสนใจในหลักการปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้เป็นการ ถามตอบ เรื่องการปฏิบัติธรรม ตามมหาสติปัฏฐานสูตรครั้งที่ยี่สิบ ซึ่งจะดำเนินต่อจาก คราวที่แล้ว อันได้พูดกันถึงเรื่องของอิริยาบถ หมายถึงว่า กิริยาการที่เกิดขึ้นจากการเดิน การยืนการนั่งและการนอน ซึ่งเป็นปัปพะหนึ่งในสิบสี่ปัปพะ ของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน วัตถุประสงค์สำคัญในการที่เราจะเจริญสติปัฏฐานนั้น พูดง่ายๆก็คือเจริญไตรสิกขานั่นเอง พระไตรสิกขากล่าวคือศีลสมาธิปัญญา หรือเรียกอีกในหนึ่งว่า ศีลสิกขา จิตตสิกขา และปัญญาสิกขา สิกขาทั้งสามอย่างนี้ เป็นคุณธรรมที่จะต้องพอกพูนหรือเจริญ ให้มากขึ้น จึงจะสามารถ ขจัดกิเลส ให้หมดไปได้ แม้ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังได้ตรัสไว้ในหลายสูตร โดยหัวข้อบาลีที่ว่า ภาวิตาพหุลีกตา เป็นต้น คือหมายความว่าให้ทำมากๆให้อบรมให้มากๆหมายความว่าให้อบรมศีลสมาธิปัญญานี้ให้มากๆเมื่ออบรมจนถึงขนาดแล้ว ศีลก็จะกลายเป็นอธิศีล สมาธิก็จะเป็นกลายกลายเป็นอธิจิตและปัญญาก็จะกลายเป็นอธิปัญญา ถ้าหากว่าไม่ได้ศึกษาหรือไม่ได้เจริญ หรือไม่ได้ปฏิบัติตามแนวที่ถูกต้องแล้ว สิกขาทั้งสามก็ไม่สามารถจะร่วมเป็น ทำงานในกิจอันเดียวกันได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ พระสูตรกล่าวคือสติปัฏฐานนี้ ก็จะเป็นเพียงแผนที่ซึ่งไม่มีใครเดินอยู่เลย นี่จึงเป็นหลักสำคัญที่สมควรอย่างยิ่ง ที่เราชาวพุทธบริษัททั้งหลาย ควรจะพากันมนสิการ แล้วก็พากันเจริญให้ถูกต้องตามแนว ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ เมื่อพุทธบริษัทมีภิกษุเป็นต้น ได้ทราบถึงพระพุทธประสงค์เช่นนี้แล้ว ต่างก็หาอุบายวิธี ตั้งสำนักบ้างมีการอบรมสั่งสอนกันบ้าง หลายๆสำนัก แต่ก็นั่นก็ดีความแยบคายหรืออุบายวิธี ที่จะปฏิบัติให้เข้าหลักถูกต้อง เพื่อเป็นการขจัดกิเลสให้สมตามวัตถุประสงค์นั้น ก็ย่อมจะเป็นไปได้ยาก ถ้าหากว่ากลงแล้ว แต่ละสำนักก็คงจะมีแนวการโน้มเอียงไปในทำนองเดียวกัน แต่ก็หาเป็นเช่นนั้นไม่ เกล็ดหรือว่าข้อปลีกย่อยต่างๆ ซึ่งจะควรทำความเข้าใจให้เข้าไปรู้ ด้วยปาริหาริกปัญญานี่แหละ เป็นเรื่องที่ทุกๆสำนัก ยังยังเดินทาง ห่างๆกันอยู่มาก ดังนั้นเพื่อจะสาสางเรื่องนี้ ให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลัก ก็จึงจะได้ใคร่ไต่ถาม ซึ่งกันและกัน แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้อาตมาก็ได้คุณโยม อาจารย์อุบาติการแนบมหานีรานนท์ ซึ่งท่านสาธุชนทั้งหลายก็ได้ ยินกิตติศัพท์อยู่แล้ว ว่าเป็นผู้ที่สันทัด ในภาคปริยัติ และก็ภาคปฏิบัติโดยเฉพาะก็วิปัสสนา ตามสมควรทีเดียว อาจจะกล่าวได้ว่า บรรดาอาจารย์ต่างๆ ซึ่งอาตมากล่าวยังไม่เกรงใจนะกล่าวตรงๆเลยเชียว เช่นอย่าง คุณมีอาจารย์มีเมธังกูล ก็ดี หรือคุณสุจินต์บริหารบริเขตก็ดี ท่านเหล่านี้เป็นต้นล้วนแล้วแต่เคยเข้าปฏิบัติวิปัสสนากับคุณโยมอาจารย์แนบมาทั้งนั้น นี่อาตมาพูดอย่างเปิดเผยเลย เพราะว่า ท่านเหล่านี้เมื่อก่อนที่จะเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ได้สาหาธรรมะข้อปฏิบัติที่ถูกต้องเช่นเดียวกันกับเราท่านทั้งหลายนี่แหละ เมื่อได้ปฏิบัติศึกษาตามสมควรแล้ว ก็ปรารภที่จะตั้งสำนักเป็นการช่วยเหลือตั้งเป็นทำนองว่าเป็นสาขาขึ้น จึงได้ ขอ ความกรุณาให้คุณโยมอาจารย์อุบัติการแนบมหานีรานนท์เนี่ยไปเปิดสำนัก แล้วก็ไปช่วยสอน นี่อย่างนี้เป็นต้นก็รู้สึกว่าจะมีหลายๆสำนักด้วยกัน ดังนั้นก็อาตมาจึงถือว่าคุณโยมเนี่ย เป็นผู้ที่สันทัดคือโดยถ้าเคยเดินทางมาก่อน แต่จะรู้ซึ่งเท่าไรนั่นก็ขอให้ท่านสาธุชนได้โปรดติดตามเหตุผล ซึ่งอาตมาจะได้ไต่ถามตามลำดับไป โดยเฉพาะในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็ท่านกระบงไว้ชัด ว่า กิริยาปทปะพะ สัมปชัญญะปะพะ มนสิการปะพะ เนี่ยทั้งสามนี่ก็ว่าเป็นวิปัสสนาล้วนๆแต่ว่าในปัปพะทั้งสามที่กล่าวนี้ ที่ง่ายที่สุด หรือที่หยาบที่สุด ก็คืออิริยาบถสี่นี่เองเพราะเป็นเป็นอารมณ์ที่กำหนดได้ง่าย ส่วนใหญ่บุคคลที่เข้าไปปฏิบัติก็มักจะใช้ อารมณ์คืออิริยาบถนี่แหละเป็นเครื่องมือในการที่จะ เข้าไปรู้ธรรมะ แต่ข้อสำคัญก็คือว่า แง่งอนหรืออุบายวิธีที่จะกำหนดให้รู้ถึงความจริง เพื่อจะถอดถอนความวิความเห็นผิดเป็นต้น อันนี้เป็นเรื่องยากมาก ซึ่งจำเป็นจะต้องซักไซ้ตรงนี้ให้มากสักนิดนึง แล้วยิ่งอาตมาได้ทราบว่าคุณโยมอาจารย์ก็เป็นผู้เถสันทัด และเคยปฏิบัติมาในเรื่องของอิริยาบถได้สัมปชัญญะในเป็นส่วนมาก ดังนั้นก็เข้าใจว่า อุบายวิธีต่างๆในการที่เข้าไปรู้คุณโยมคงจะได้ไว้มากมาย ถ้าอะไรก็วันนี้อาตมาก็ขอโอกาสจากคุณโยม เพื่อจะถามถึงเรื่องของอิริยาบถอีก แม้ว่าการถามที่แล้วก็จะมีการถามเรื่องนี้ ก็รู้สึกว่าไม่มีการจืดจางเลยในเรื่องการที่จะถาม เพราะว่าบางคนสมมุติว่าคนที่ถูกใจกัน ไปคุยกันตั้งเดือน แทนที่จะเบื่อกลับยิ่งดีสนุกหนักเข้าไปอีก คนคนเดียวนั่นแหละไม่รู้จักเบื่อ ฉันใดก็ดีอาตมาเองก็นึกว่าอิริยาบถนี่แหละ จะพูดกันสักเดือนหนึ่งสักปีหนึ่งก็ไม่รู้สึกว่าเบื่อ เพราะรสของธรรมะนี่เป็นรสที่ บอกไม่ได้ว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มประการใด จะรู้รสได้ก็เฉพาะคนที่เข้าไปรู้เข้าไปถึงเท่านั้นเอง ดังนั้นก็จึงใคร่จะถามถึงเรื่องของการเดินก่อน ที่จริงอิริยาบถเดินเนี่ย อาตมาก็เคยถามหลายครั้ง ว่า มีบางมติก็เห็นว่าควรจะเดินให้มาก หรือว่าในอิริยาบถสี่ ก็มีการเดินนี่แหละรู้สึกว่าจะทำความสงบให้มาก พอถ้าไปมัวนั่งเข้าเดี๋ยวก็หลับเสีย ถ้าไปยืนเข้าก็รู้สึกเมื่อย ไปนอนเข้าก็ทำให้เป็นเหตุให้ง่วง ก็รู้สึกว่าการเดินนี่เป็นการทำความสงบให้มาก พอแต่กำหนดเดินเดินเดินไปแล้ว จิตใจก็เกิดความสงบเพราะรู้ตามนั่นรู้ตามอาการที่เดิน จึงตรงกับความตั้งใจของข้าพเจ้าหรือของดิฉันที่ตั้งมาเดิมว่า ปฏิบัติต้องการความสงบนี่บางคนก็อ้างภาษิตมายืนยันนะ นัตถิสันติพลังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี นี่ แล้วก็เห็นว่าการเดินดีก็พยายามเดินให้เกิดสมาธิอย่างเนี้ย อาตมาก็ใครจะถามว่า บุคคลที่เขาเข้าใจแบบนี้นะจะมีความผิดถูกประการใดขอให้โยมลอง ลองอ้างเหตุผลประกอบกับหลักฐานเนี่ยอาตมาฟังที่โยม
ค่ะ ขอถวายนมัสการท่านอาจารย์ <coughs> ที่จริงเรื่องอิริยาบถนี้ ก็เราก็พูดกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ
เรื่องพร
แต่ว่าถ้าจะมันก็ยังไม่แจ่มแจ้งดีอยู่นั่นเอง เพราะความจริงเนี่ย ที่จริงอิริยาบถอย่างเดียวนี้เลยค่ะ อิริยาบถสี่อย่างเดียวเนี่ย ตามหลักฐานของท่านก็แจ้งอิริยาแจ้งอริยสัจสี่ได้
อ๋อเรื่องพร
ทุกประภาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น ความสลับซับซ้อนและสุขุมลุ่มลึกอยู่ที่จะให้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นของง่ายก็มีอยู่ในอิริยาบถนี้มาก มีอยู่ด้วยในอิริยาบถนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรา จะพูดกัน เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ ก็คงจะไม่หมดนะเจ้าค่ะ
แน่นอน
ไม่หมดตามนัยยะที่สุขุม ในอิริยาบถนี่ ก็สมเคราะห์ด้วย ธรรมคือพระไตรปิฎกทีเดียวเลยเจ้าค่ะถ้าเราจะพูดกันให้
ไม่ไม่น้อย
โยงติดต่อกันถึงเหตุผลแล้วก็จบพระไตรปิฎกเลย หรือว่าอริยสัจสี่ก็จบเลย มีอยู่ในนั้นเสร็จ ทั้งสี่เลย ทางทุกข์ทางสมุทัยทางนิโรธทางมรรค เพราะงั้นการเจริญอริยบทอิริยาบถสี่นี้ก็เท่ากับเจริญอริยสัจสี่เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ต้องเจริญที่ถูก ถ้าเจริญไม่ถูก ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าจิตของอริยสัจสี่ก็จะไม่เข้า ก็จะไม่เข้าเลย แต่ว่าอารมณ์นี้เป็น อารมณ์น่ะเป็นได้นะจ๊ะคะ
แน่นอน
แต่ว่า เนี่ยมนสิจิตที่มนสิการในอารมณ์นั้นถ้าไม่ถูกก็เป็นไม่ได้เหมือนกัน ความจริงในอิริยาบถสี่นี่ก็ <coughs> มีกิเลสเหมือนกัน กิเลสก็เกิด จากอิริยาบถสี่ได้ ความเข้าใจผิดมิจฉาทิฏฐิก็เกิดจากอิริยาบถสี่ได้ ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น การ กำหนดพิจารณาอิริยาบถสี่นี่ก็ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้ ละอกุศลได้ด้วย แล้วก็ให้ละมิจฉาทิฏฐิ ความที่เข้าใจผิดต่อเหตุผลด้วย ทีนี้ในอิริยาบถนี้ ทุกอย่างจะเป็นอิริยาบถหรืออะไรก็ตาม ธรรมทั้งหลายก็ย่อมไหลมาจากเหตุ ใช่ไหมคะ
เดินพร
ต้องไหลมาจากเหตุเพราะงั้นอิริยาบถนี้ก็ต้องมีเหตุเหมือนกัน ก็ต้องมีเหตุมีผลเหมือนกัน ก็ต้องประกอบด้วยเหตุผลทีนี้คำว่าปัญญาเนี่ย แปลว่ารู้ตามความเป็นจริงของเหตุผลนั่นเอง ฉะนั้นการที่ท่านอาจารย์บอกว่า โดยมากก็เขานิยมการเดินมากๆใช่ไหมคะ
ใช่โยมต้องการความสงบ
เจ้าค่ะทีนี้ เขามีเหตุผลอะไร
ก็ก็มีเหตุผลว่า
ว่าจะต้องการเดินมากๆ
ก็คือว่าตามที่เขาตั้งใจมาว่าอยู่ตามบ้านตามวัดหรือคลุกคลีด้วยหมู่คณะเนี่ย มันไม่มีความสงบซะเลยยุ่งได้ลูกได้หลานได้บ้านได้ช่องเป็นต้น ฉะนั้นเราปฏิบัติธรรมก็ต้องการความสงบ จึงได้มามอบตัวปฏิบัติในสำนักของโยมอาจารย์บ้างสำนักอื่นบ้าง แล้วในสำนักนั้นๆเขาก็สอนให้มีการเดินการยืนอะไรเหล่านี้ ก็นี่ก็บอกเขาก็สอนให้หมั่นกำหนดไปเถอะในอิริยาบถสี่นี่แหละ แต่ก็ปรากฏว่าบุคคลผู้นั้นเขาบอกว่า ยืนนั่งหรือนอนเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยเป็นสปายะ เพราะทำไปแล้วเป็นเหตุให้ไม่เกิดความสงบมันเกิดความง่วงเหงาซะบ้างอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นก็ผมเห็นว่าการที่เดินมากๆเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมาะดีแล้วก็ทำให้เกิดความสงบได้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 ง่าย ก็เลยเดินมากๆอย่างนี้จะคุณโยมจะเห็นเป็นยังไง
ก็ถ้าเขาต้องการความสงบนะเจ้าค่ะ
เป็นพร
แล้วเดินว่าเป็นเหตุให้สงบ
ใช่
มันก็ได้ตามวัตถุประสงค์ของเขา แต่ว่า เราจะเจริญโดยนัยยะ ของสมาธิหรือของวิปัสสนา
ก็มาก็ว่าจะเจริญวิปัสสนาอะไรโยมแต่
นั่นสิค่ะนั่นแหละ ถ้า ถ้าสมาธิ ก็ได้พอเพียงแค่จิตสงบนะคะพอให้จิตสงบได้เป็นชั่วครั้งชั่วคราว
เป็นพร
แต่ก็จะไม่ถึงอุปจารสมาธิด้วยส่งไป สมถะแล้วจะเข้าถึงอัปปนาหรือเข้าถึงฌานด้วยอิริยาบถเดินนี้ไม่ได้แน่ ไม่ได้แน่ทีเดียวเลยค่ะ เพราะอย่างนั้น ก็ได้เพียงแค่ว่าสงบสงบเพราะจิตไม่เคยสงบก็พอสงบได้บ้างเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่เป็นปัจจัยแก่วิปัสสนา
อ๋อ แต่ว่าเป็นอย่างนี้โยมคือว่าการที่เขามาปฏิบัตินั่นนะเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาทำสมถะโยมไม่ได้ทำไม่ตั้งใจจะมาทำฌาน
เดี๋ยวค่ะ นั่นเดียวค่ะ
ตั้งใจจะมาทำวิปัสสนานี่แหละ
นี่ อ่า
แต่ว่ารู้สึกว่าอิริยาบถเดินมันทำให้เขาเกิดความสงบ
เดี๋ยวค่ะ
อย่างเงี้ย
ก็ ถูกแล้วจ้ะค่ะเวลาเนี่ย ยิ่งในประเทศไทยได้แล้วแล้วก็ รู้สึกว่าไม่มีใครทำสมาธิกันเลย นี่รู้สึกว่าจะทำวิปัสสนากันทั้งนั้น เพราะทราบว่าวิปัสสนาเนี่ยเป็นของดีและเป็นของประเสริฐเป็นยอดแห่งศึกษาทั้งปวงที่เราควรจะต้องศึกษา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทุกแห่งก็รู้สึกว่าทำวิปัสสนากันทั้งนั้นเลยค่ะ สมถะเนี่ยไม่มีคนทำ ทั้งทั้งที่กรรมฐานที่ทำนั้นก็เป็นปัจจัยแก่ สมถะ แต่ก็ไปเข้าใจว่าวิปัสสนา นี่ค่ะ
นี่ตรงนี้สำคัญมากคุณโยมจะต้องจะต้องแยก
นั่นเองค่ะ แล้วค่ะ
แยกให้ให้ตัวให้เห็นที่ว่า
ก็ไปเข้าใจว่าวิปัสสนาใช่อย่างนี้ก็เลยถือเอาวิปัสสนาเป็นของดี ทุกแห่งก็ทำวิปัสสนากันทั้งนั้น แต่ว่าจะใช้กรรมฐานอะไร
ใช่
อันนี้ถูกหรือไม่ถูกก็ไม่ได้คำนึงถึงเลย เช่นอย่างใช้พุทโธบ้างใช้อรหังบ้างนะคะอย่างเงี้ยใช้อนาปาบ้าง อันเนี้ย
อันนั้นก็ไม่สำคัญโยมคือห่างออกไป
เดี๋ยวค่ะ ทางไป
พอจะสังเกตได้ง่าย
เดี๋ยวค่ะ
แต่คราวนี้ในอิริยาบถเดินอย่างเดียวเนี่ย
เดี๋ยวค่ะ
อยากจะให้คุณโยมได้ช่วย
ก็อิริยาบถเดินก็เหมือนกันเนี่ยค่ะ
เดินผ่อน
คือว่า วิปัสสนาและปัญญาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่อิริยาบถใช่ไหมเจ้าคะ ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ที่อิริยาบถเจ้าค่ะ
แต่ก็ ใช่
อยู่ที่โยนิโสมนสิการ
นั่นทีแต่ก็อาศัยอิริยาบถนั่นแหละเกิด
เจ้าค่ะแต่ว่าต้องโยนิโสถูกด้วย
ให้คุณโยม
แล้วก็อาศัยอิริยาบถถึงจะถูกด้วยได้
เชิญพร
แต่ถ้าอาศัยแต่เพียงอิริยาบถถูกแล้ววัตถุที่ถูกทำงานเนี่ยมันอาจจะให้เกิด เราจะทำอะไรให้เกิดตามวัตถุประสงค์ของเราก็ได้อย่างนี้แต่ว่าถ้าทำไม่เป็นและวัตถุนั้นก็ไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์ได้เลย
ใช่ อ๋อนี่ที่สำคัญตรงนี้ อาตมาจึงใคร่อยากจะขอให้คุณโยมนะ ได้แยกออกไปให้เห็นชัดสิว่า เดินอย่างไร เป็นสมถะ เดินอย่างไรถึงจะเป็นวิปัสสนาเนี่ย
เจ้าค่ะ
ขอให้โยมได้แยกสิ
คือว่า ถ้าอันนี้ก็ เราก็ทราบกันแล้วนะเจ้าค่ะว่าอยู่ที่โยนิโสมนสิการ
เดินพร
สำคัญที่สุดเลย ทีนี้การถ้าหากว่าจิตเราอะตั้งเริ่มจะเดินเนี่ย จะเดินเพื่อความสงบ ไม่ใช่เดินต้องการวิปัสสนา อันนี้วิปัสสนาก็เกิดไม่ได้แล้วเจ้าค่ะ
อ๋อเดินพร
ถ้าตั้งใจอย่างนี้ก็เกิดไม่ได้แล้ว
เดินพร
มีความเข้าใจอย่างนี้ทีนี้การเดินเราก็โยนิโสไปตามความเข้าใจของเรา อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ ไม่ได้ ทีนี้ทำยังไง จะทำยังไงล่ะโยนิโสให้ถูกวิปัสสนา ทีนี้วิปัสสนานี้น่ะ ต้องมีอารมณ์ ใช่ไหมคะ
เดินพร
กรรมฐานของวิปัสสนาคือนามกับรูป เป็นตัวกรรมฐาน เป็นกิจที่ควรจะรู้ทีเดียว ของอริยสัจธรรม นี่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาไม่มีนามมีรูปนะเจ้าคะ
เดินพร
แล้วเราก็วิปัสสนาก็เกิดไม่ได้ ก็ได้แต่ความสงบเราก็ได้ ความสงบน่ะได้ง่าย กรรมฐานอะไรก็ได้ ถ้าหากว่าจิตนั้นน่ะ ไปตั้งอยู่ในอารมณ์อันนั้นได้ก็อาศัยสติเหมือนกันไม่ใช่ว่าสมาธิจะไม่มีสติ สมัยนี้เขาก็ว่าสมาธิไม่มีสติ นะคะ
อ๋อ
เพราะสตินี่เป็นองค์ของสมาธิ
สมาธิไม่มีสติแม้ก็ฟังยากเหมือนกัน
นะคะ นะคะก็จะไม่ทราบว่าจะเป็นสมาธิได้อย่างไร
เมื่อเมื่อคุณยอมพูดมาถึงนามถึงรูปอาตมาก็มีข้อคำถามมาอีกนิดหนึ่ง
นี่
ก็ปรากฏว่าบางท่านก็บอกว่าเวลาเข้าปฏิบัตินะ เราจะต้องบริกรรมนะ ว่าเดินเป็นรูป ผู้สั่งให้เดินเป็นนาม นึกในใจเป็นรูปเดินเป็นรูป สั่งเป็นนามเดินเป็นรูปสั่งเป็นนามนึกในใจนะไม่ใช่ว่าในปาก
นะคะ
อย่างนี้เป็นยังไงโยม
อย่างนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้อีกแล้ว
เจ้าค่ะไม่ได้
เป็นอะไรไปท่านโยมเนี่ย
อันนี้ก็เป็นบริกรรมไป ทีนี้หนักเข้าหนักเข้าจิตก็อยู่กับ เดินเดินเป็นรูปเดินเป็นรูปจิตก็จะนึกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เดินเป็นรูปรูปเป็นนามอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเลยก็ไม่ได้อยู่ที่เดิน
ไปไหนเลยโยมไปนิพพานแล้วไปไหน
ก็ ก็สงบไปเลยหลุดไปจากหลุดไปจากอารมณ์อาการเดิมนั่นแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อ
หลุดไปแล้ว ไม่ได้ดู เมื่อเขาไม่ได้ดูรูปเดิน วิปัสสนานี่เขาให้ดูรูปเดินนะเจ้าค่ะ
แม่ลำบากแทนรูปเดิน
เจ้าค่ะให้ดูรูปเดินอย่างนี้ไม่ได้ให้นึก บริกรรมนึกถึงเดิน นี่ ทีนี้ก็ก็ไม่มีปัจจุบันแล้วจะดูรูปเดินไม่มีแล้วก็นามรูป
ไม่
นามรูปก็ว่าเรื่อยไป เป็นบัญญัติที่เรียนมาจากอาจารย์แล้วค่ะแต่ที่จริงธรรมดาของ
ใช่
การทำวิปัสสนานี้ก็ต้องเอาปรมัตถ์ใช่ไหมคะ
ใช่โยมใช่
ต้องเอาปรมัตถ์เพราะฉะนั้น การเดิน ที่รู้ปัจจุบันน่ะ ต้องมีปัจจุบันอารมณ์ด้วยนี่สำคัญ แล้วก็ต้องมีนามรูปด้วยนะคะ
อ๋อ เงินพร
เนี่ยอันนี้
แล้วก็แล้วก็แล้วก็รูปนามที่เรียนมาจากอาจารย์ไม่ไม่ใช่ปรมัตถ์แล้วโยม
ขาดไม่ได้เลย แล้วก็มีสติสัมปชัญญะก็รูปนามรู้ด้วยปริยัตินี่อยู่ค่ะใครๆก็รู้
อ๋อ
แต่ยังไม่รู้ด้วยปฏิบัติ
อ๋อ
เมื่อรู้ได้ปฏิบัติแล้วยังไม่รู้ด้วยวิปัสสนาอีก ที่จริงรูปนามนี่มีรู้หลายอย่างนะเจ้าค่ะ รู้ด้วยปริยัติรู้ด้วยปฏิบัติรู้ด้วยปฏิเวทะ
อ๋อไหนลอง
รู้รูปนามอย่างเดียวเลยเจ้าค่ะ
หมายสำคัญรูปนามนี่มีได้อย่างจริง
รู้รูปนามอย่างเดียวรู้เดินอย่างเดียว รูปใดนามใดก็ได้จะต้องมีลักษณะนี่ศึกษานี่ต้องมีทั้งสาม
เดี๋ยวงั้นถามโยมได้เลยเดี๋ยวจะเดินไปไกลสิโยม คือว่ารูปอ่าสมมติว่าเดินเป็นรูปละ
เจ้าค่ะ
ก็นี่อาการที่เดินที่ว่าเป็นรูปเนี่ยแต่รูปปริยัติเป็นยังไงเดินยังไงเป็นปริยัติ
ไม่ใช่อะค่ะคือว่าเรารู้ว่าเดินนี่เป็นรูปเรารู้มาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า เนี่ยเอาเถอะถึงคนไม่ปฏิบัติแล้วก็ถามคนที่เรียนปริยัติเนี่ยรู้อะค่ะ ถามว่านั่งเนี่ยรูปหรือนามเขาบอกว่านั่งเป็นรูปอ่า
นี่ปริยัติเหรอ
เจ้าค่ะเขารู้แล้วเขารู้ไปแล้วทีเดียวแต่ว่า
อ๋อ เต็มพร
เขาไม่ได้รู้เวลานั่ง อย่างนี้ เวลาเดินเขาก็ไม่ได้รู้
อ๋อเวลาเดินต้องรู้ด้วย
ถ้าปฏิบัติแล้วต้องรู้เวลานั่ง
รู้ในอดีตหรืออนาคตหรือปัจจุบัน
รู้กำลังกำลังนั่ง
อ๋อกำลังเดิน
เจ้าค่ะกำลังเดินกำลังก้าวเนี่ยต้องรู้อย่างนั้น
อ๋อ รู้เป็นเป็น
รู้นามรูปต้องรู้ในขณะนั้น
รู้ในเป็นรูปร่างที่เท้าก้าวไปหรือว่ารู้
เจ้าค่ะรู้รู้ในอาการที่เท้าก้าวไป
อ๋อไม่จำเป็นต้องว่ายกแล้วก็ไป
ไม่ต้อง ไม่ต้องว่าอะไรเจ้าค่ะอย่างนั้นมันก็ไป อาการที่ก้าวก็ไม่รู้อีกอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้แล้วก็แม้สติปัญญาอะไร ถึงจะรู้จนถึงขนาดนั้นเจียวเลยเจ้าค่ะ เพียงแต่รู้ก้าวเดียวก็ยังไม่ค่อยจะรู้เลย ยกเท้าก็ก้าวไปเนี่ยเพียงจะรู้ว่าอาการอย่างนี้เป็นรูปนี้ก็ยังไม่ค่อยจะรู้ได้เลย
อ๋อ อ๋อ บางคนปัญญาดีรู้หลายระยะ
นะคะแล้วก็ระหว่างที่ยกที่อะไรต่ออะไรน่ะ ถ้าคนที่ ยังไม่ชำนาญเนี่ย เซ ระวัง เพราะว่ายกขึ้นแล้วยังลงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ยังลงไม่ได้ทีนี้ก็ชักเซแล้ว
อ๋อ
นี่ชักจะเซแล้วหลักก็ไม่มั่นนี่อย่างนี้แล้วก็ไหนยังจะต้องไประวังไอ้เซซะอีก แล้วก็ไหนยังจะต้องไปรู้ไอ้ใน รูปนามที่เดินอีก ยุ่ง
นี่
ยุ่งใหญ่เลย
อานิสงส์ก็เลยพอสำเร็จแล้วก็เลยขาแขเป๋ไปเลย
นี่ค่ะ
นี่ลำบาก
นี่ยังไงนั่งนั่งจนจนขาลีบไปก็มี
อ่านี่
นี่ค่ะนี่นี่นั่งถ้าหากว่าการนั่งนั้นเป็นปัจจัยแก่วิปัสสนาปัญญานะ ก็คงไม่เป็นปัจจัยให้ขาลีบ
ใช่ไม่ค่อยมีในในแบบเลยไม่บอกว่า
นั่นเลยถ้าเป็นปัจจัยให้ขาลีบก็ไม่เป็นปัจจัยแก่วิปัสสนา
ใครก็ไม่อยากจะเข้าเข้าวิปัสสนาแล้วขาลีบ เอาซะยอมกันแล้วก็ เป็นนั้นว่าการที่เขาไปรู้อาการที่เดินไปเนี่ย เป็นรูปคือรู้ในมนสิการที่ถูกต้องนะโยมนะ
เจ้าค่ะ
อย่างนี้เป็นการรู้รูปโดยปฏิบัติใช่ไหม
เจ้าค่ะรู้ในขณะนั้นนะเจ้าค่ะ
อ๋อ
ในขณะรูปเดินปรากฏขึ้นอย่างนั้นอาการที่เดินนะคะ ปรากฏขึ้น แล้วก็มีสติสัมปชัญญะ ร่วมไป อย่างนั้นรู้ว่า พิจารณาเวลานี้ท่านบอกพิจารณาใช่ไหมคะตามหลักอะ
เริ่มพร
พิจารณาก็ได้รู้ก็ได้ดูก็ได้แล้วแต่ตัวจะสะดวกอะไรนะคะ เวลานั้นเวลาที่ดูรูปเดินเนี่ยก็ต้องมีสติสัมปชัญญะด้วย ว่าเวลานี้กำลังพิจารณาอะไร รูปอะไร แล้วก็ อันนี้ต้องรู้
เอาละท่านอาจารย์
พิจารณาหรือดูรูปอะไร
เริ่มพร
กำหนดรูปอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะ
งั้นก็เป็นอันเข้าใจว่ารูปเดินที่ว่าที่เขาไปดูในอารมณ์ปัจจุบันก็เรียกว่าเป็นรูปปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
คราวนี้รูปที่เป็นปฏิเวทละโยม
แม้รูปที่เป็นปฏิเวทะนี่ ต้อง ปฏิเวทะนี่มันต้องเป็นถึงโลกุตระนี่เจ้าค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอย่าลืมว่า อาศัยรูปไปถึงโลกุตระ
มาใส่รูปอย่างเดียวนะ
เนี่ยค่ะอาศัยรูปนี่เลยค่ะอาศัยรูปก็ได้อาศัยนามก็ได้ รูปนามเนี่ยส่งถึงโลกุตระเลย
ถ้ากันนั้นนับย้อนจากโคตรภูลงมาเนี่ย
เนี่ยค่ะ
เรียกว่าในส่วนโลกีเนี่ยจะมีส่วนรู้รูปนามเป็นปฏิเวทได้บ้างไหม
ไม่ได้
อ๋อ
ตลอดไปเลยทีเดียว ตลอดไปเลยนะคะตามตะโคดกับปูถอยมาจนกระทั่งถึงนามรูปะปริเฉทญาณ วิสุทธิต่างๆเนี่ย เว้นญาณทัศนะเท่านั้น
อ๋อทางนั้นก็เป็นอันจัดใจความได้แล้วนะโยมนะก็นี่อาตมาพูดซ้ำอีกนิดหนึ่ง คือว่าการรู้รูปเนี่ยก็รู้ไป รู้ไปได้ถึงสามชั้นด้วยกัน
เจ้าค่ะแต่เราจะไม่รู้ถึงเรายังไม่ถึงปฏิเวทะนะเจ้าค่ะที่เราพูดกันนี่เรื่องแค่วิปัสสนา
เป็นพร เป็นพร
แค่วิปัสสนาเท่านั้นเพราะฉะนั้นรู้ในการปฏิบัติที่ระหว่างกำหนดอยู่นะคะ
เป็นพร
ที่เรากำหนดอยู่อย่างนี้พิจารณาอยู่เนี่ยเป็นการปฏิบัติแต่ว่าเพื่อจะให้เกิดวิปัสสนา และจะเกิดวิปัสสนาหรือยัง
นั่นทโยมนี่
นะนี่ก็อีกตอนหนึ่ง รู้ด้วยวิปัสสนาก็รู้ด้วยเรากำหนด ไประหว่างที่เรากำหนดไปกำหนดไปก็กำหนดรูปนามเหมือนกันแต่จะเกิดวิปัสสนาหรือยัง แหมอีฉันอยากจะพูดถึงความ รู้สึก ของผู้ปฏิบัติ สติสัมปชัญญะ
เน่นพร
จิตที่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะเนี่ยอย่างไร และไม่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะนี่อย่างไร
นั่นที่อาตมาก็จะถามอยู่แต่ว่า เรื่องตรงนี้ยังไม่จบนิยม
เนี่ยเพราะว่าอันนี้มันสำคัญมันเป็นตัวงานนะคะ
เน่นพร
งานนี้ต้องทำถูกก่อน
ก็จะถามอยู่โยมยังไม่ถึงวาระเนี่ย จะถามอยู่ ทีนี้อาตมาที่สงสัยตรงนี้สิโยม คืออยากจะทราบถึงเขตก่อนนะ
นะคะ
คือว่าเขตของรูปนามที่รู้เป็นส่วนปริยัตินะ ตั้งต้นแต่ไหนแล้วมาจดแค่ไหน เนี่ยอยากจะถามตรงนี้
ตั้งตั้งต้นตั้งแต่นามรูปะ
รูปที่เป็นปริยัตินะโยมนะที่รู้เป็นปริยัตินะ
เจ้าค่ะ อ่าตั้งอ๋อปฏิบัตินะตั้งต้นตั้งแต่นามรูปะนะเจ้าค่ะแต่ว่า ก็ต้องตอนนั้นก็ยังมีปริยัติอยู่
นั่นที่อาตมาที่ได้ถามโยมไง
เจ้าค่ะก็ยังมีปริยัติอยู่แต่ว่า
ไปสุดแค่ไหน
คือว่าการทำงานเนี่ยต้องมีปริยัติด้วยไม่งั้นทำงานไม่ถูกใช่ไหมเจ้าค่ะ ต้องทำตามปริยัติ
อ๋อปริยัติยังเข้าไปปนอยู่ในปฏิบัติอีกนะ
ได้เจ้าค่ะเพราะว่าการที่เรารู้เป็นว่าไอ้นี่เป็นรูปไอ้นี่เป็นนามเนี่ยมาจากปริยัติ
อ๋อ
และเราก็มากำหนดรูปนาม เนี่ยค่ะตามที่ศึกษามาจากปริยัตินั่นเอง แต่ว่าเวลาปฏิบัตินั่นแหละก็ต้องเอารูปเอานามนี่มาทำงานด้วย
จะไปมีเขตสุดแค่ไหนโยมรูปนามที่เป็นปริยัติเนี่ย แค่ยานไหน
รูปนามนี่ก็มีเรื่อยไปนะเจ้าค่ะ
ไม่มีหน้าที่รูปนามที่เป็นปริยัติเนี่ยจะปนกับรูปนามในส่วนปฏิบัติไปสักแค่ยานไหน
อ๋อปริ ปริยัตินี่ ก็อาศัยเป็นพระรูปนามนี่เป็นตัวถูกทำงานเรื่อยเลยเจ้าค่ะ
ไม่
ถูกทำงานเรื่อยไปถึงต่อต่อไปก็ต้องนามรูปตลอดเลย
ไม่ใช่ ไม่ อ๋อ
นะคะตลอดไปเลยจนกระทั่งเห็นลักษณะก็คือเห็นลักษณะของนามรูปนั่นแหละ
ถึง
ตลอดไป
ถึงอุทยพยานไม่ยอมลึกลึกกว่าก็มี
ตลอดทีเดียวเจ้าค่ะ ถึงอนุโลมญาณ
อ๋อไม่ก็กินไกล
เจ้าค่ะถึงอนุโลมญาณสังขารเบกนี้ก็มีนามรูป เป็นเป็นผู้ถูกทำงานเรื่อยไป ถูกชำระ ชำระกิเลส เรื่อยไปเรื่อยไป
ไม่ได้ที่
ก็เห็นนามรูปเป็นภัยเห็นนามรูปเป็นโทษใช่ไหมคะ
เจริญพร
อยากพ้นนามรูปอะไรเนี่ยเรื่อยไปเชียวต้องมีนามรูปยืน
ไม่ได้ที่อาตมาถามอย่างนี้นะคืออย่างนี้สงสัยอย่างนี้ สงสัยว่าการรู้รูปนามเป็นปริยัตินะเรารู้กันในสัญญาความจำใช่ไหมโยม
ค่ะยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติก็ทราบแล้ว
ใช่ใช่ แล้วคนนี้การรู้รูปนามเป็นปฏิบัตินั่นนะคือเรารู้กันด้วยสติปัญญาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แต่คนนี้สงสัยว่าที่รู้รูปนามเป็นส่วนปริยัติเนี่ยเรารู้กันด้วยสัญญาคือรู้บัญญัติธรรมดาเนี่ย
รู้ เจ้าค่ะ
ทำไมจะไปปนกันยังไงถึงญาณเบื้องสูงเนี่ย
อ๋อ ว่าปริยัตินี่มันมันไม่มีนี่เหรอคะปริยัติเนี่ยเรารู้ได้ปริยัติเนี่ย เรารู้แต่ เล่าเรียนศึกษาเท่านั้นเองว่าอาการนั้นเป็นอย่างนั้นลักษณะอย่างนั้นเป็นรูปลักษณะอย่างนี้เป็นนามเท่านั้นเอง
เชิญพร
แต่เราไม่เคยดูที่ตัวนามรูปเลย